สดแต่เห็นน้องข้าวเต้นไม่หยุดเลยอะค่ะเพลงที่มันมีจังหวะไม่มีคนร้องอะค่ะลูก ใครเปิดให้คะพี่
เหรอ
ที่เป็นดีเจ
ก้อง
ลูก
ที่เป็นดีเจอะลูก
อืม เอฟ ป้าบรรยากาศค่ะคำมันนั้นป่ะ ที่หนูทำเนี่ยกับข้าวกับข้าวกับ
เออขำดิขำคนดูกันเต็มเลย
ใครเป็นคนเปิดใครเป็นคนเปิดเพลงให้หนูเต้นนะที่ว่าเป็นดีเจ
พี่ก้อง
อ๋อ
พี่ก้องเปิดให้ดีเจก้อง
ดีเจกล้อง ดีเจกล้อง
ดีเจก้องเปิดให้ สนุกไหมคะลูกเห็นเต้นไม่หยุดเลย
สนุกกับข้าวเนี่ยเพลงพี่ก้องเปิดให้ เขาชอบจริงๆนะเพลงพี่ก้องอ่ะ
อ๋อ อืม เต้นเต้นบ่อยๆนี้รับรองได้เลยพุงยุบแน่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกไหมรู้สึกว่าพุงยุบไหมเวลาน้องข้าวเต้นอ่ะ
ดู
ผอมลงเลยเนาะ
ใช่ผอมลงเลย
อืม
ไม่อ้วนพอดี
กำลังพอดี
ใช่เพราะบรรยากาศก็พอดี
อ๋อป้าเบญจกายพอดีเหรอคะลูกไม่อ้วนเหรอคะ ไม่อ้วนใครอ้วนบ้างตอนที่เนี้ยใครอ้วนบ้าง
ไม่มีใครอ้วนเลย
มีใครอ้วน มีไหมข้างๆน้องข้าวมีคนอ้วนไหม
ไม่มี
คนนี้อ้วน
พี่ดิวก็ไม่อ้วน
อ๋อพี่ติวไม่อ้วนอย่างพี่ติวเรียกว่าอะไรคะ
พี่ ฮะ
อย่างพี่ติวเรียกว่าอะไรคะไม่อ้วน
ไม่รู้
เขาเรียกอะไรอวบอวบ
อวบสวย
อวบ ไม่ใช่
อวบรอ
อวบหล่อ <laughs> ผู้ชายก็เรียกอวบหล่อ
ลืมแล้วลืมแล้ว ลืม
เออ
พี่ก้องก็เหมือนกันอวบรอ
อวบหล่อโอ้ยพี่ก้องนายแบบเลยลูก นายแบบอืมพี่ก้อง
ในแบบ ในแบบอวบรอ
อืม
อวบรอ เราไปกดตัวอื่นไม่ได้นะต้องกดตัวนี้อย่างเดียว
ค่ะอืม
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ขึ้นไฟสี
อืม
ตรงนี้
ค่ะ ยังไม่บอกป้าเบญจกายเลยว่าไปซ้อมตอนไหนทำขาตรงๆอะลูก ทำได้ตอนไหนนึกออกไหมลูก
ตอนที่หนูอยู่บ้านพี่แป้งไงอ่ะ
อ๋อทำขาอย่างเงี้ยตรงๆอย่างเงี้ยนะ
ใช่
อืมไม่ปวดเหรอลูกปวดไหม
ไม่
ไม่เลย
แต่พี่แป้งนะไม่ได้ ขาพลิก
ขาพลิกปวดลูก
ทำไม่ได้
เขาต้องซ้อมถึงจะทำได้ท่าเนี้ย
ปวด ใช่ต้อง ซ้อมไว้ซ้อมไว้
แต่น้องข้าวไม่ต้องซ้อมทำได้เลยอ่ะ
ไม่ต้องซ้อมทำได้เลยอ่ะ
โอ้ ทำคนเดียวตอนแรกก่อนใช่ไหมคะลูก
ใช่
อืม เก่งจังเลยอ่ะ
ทำคนเดียวให้เราเป็นไกลดูก่อน
อ๋อค่ะ เคยโชว์ในไลฟ์สดหรือยังคะ
ก็ยังอะ
อะไรนะ
ที่ทางเขาแล้วนะ
ไม่แน่ใจเหมือนเคยแล้วเปล่า
ก็ยัง มันเคยแล้ว
อืม
ไม่ได้ใจเหมือนเคยเลยว่า
ค่ะ เมื่อเช้าทานข้าวกับอะไรคะน้องข้าว
น้ำปลาร้าหล่น
น้ำปลาร้าหล่น
ใช่ไหม ใช่
มีผักจิ้มไหมลูก
กินผักอะไรลูก
แตงกวา
แตงกวา จิ้มกับน้ำปลาร้าหลน มีปลาด้วยไหมหรือมีน้ำอย่างเดียว
มีปลาด้วย
อ๋อ ใส่ปลาอะไรคะ
ปลาดุก
ปลาดุก อ๋อ หนูทานได้ไหมปลาดุก ได้
ได้เป็นหนูยังทานได้เลย
ปลานิล ปลานิลก็ทานได้ อร่อยไหมคะปลาร้าหลน
อร่อย
ใครทำให้คะลูก
น้าอ้อ
โอ้น้าอ้อเก่ง น้าอ้อเก่งจังเลย
แต่แม่คะตอนนี้หลับไม่มีลูกค้ามา
หลับ หลับไม่มีลูกค้ามา
หลับเลยสลบไปแล้ว
สลบไปแล้ว
สลบไปแล้วเอ๊ะ
<chuckles> สลบไปแล้ว
สลบ
ฟังน้องข้าวพูดกับป้าไม่หยุดเลยลูก หลับแล้วตอนนี้
แต่น้าอ้อนะแม่ไม่เคยจุ๊บหลานหรอก แค่ชอบสะออนหลานเฉยๆ
อ๋อเขาสะออนยังไงคะน้าอ้อ
น้าอ้อชอบสะออ
กอดกอด
น กอดใช่
อ๋อแต่ไม่ค่อยจุ๊บ
กอด ใช่แต่ไม่ค่อยจุ๊บ
อ๋อ
แต่พี่ก้องกับหนูเนี่ย ห่างกันเลย แหละ พอพี่วายมานะก็มาทำออนทีมาทำออนทีเกาไหล่มาทำออนทีมาทำออนที
อ๋อมาหอมทีพี่พลอยหอมด้วยใช่ไหม
ใช่
อืม
แต่เขาไม่หอมพี่ก้องหรอกเขาจะหอมหนู
เออหอมน้องข้าว พี่ก้องรักน้องมาก
ใช่พี่ก้องรักน้องมากรักน้องแต่ไม่เคยเอาอะไรให้น้องกินมีแต่น้องเอาน้ำให้พี่ก้องกิน
อ้าว <laughs> พี่ก้องไม่มีเวลาพี่ก้องเรียนหนักลูก พี่ก้องเรียนหนักอ๋อหนูเอาน้ำให้พี่ก้องกินน่ารักจังเลยอ่ะ
ค่ะ
พี่ก้องถึงได้หลงเนาะ
น้ำเปื้อนปาก
พี่ก้องถึงได้หลงเพราะหนูเอาน้ำให้พี่ก้องกิน
ใช่
อืม โหแม่เปิ้ลเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยใช่ไหมคะลูก
ใช่
โอ
ค่ะ
้ แล้วกอดกันบ่อยไหมคะกับแม่เปิ้ล กอดกันบ่อยไหมลูกอืม
บ่อย
อืม
ป้าเป็นยากายรู้บ้านหนูกินนมรสไหนรสจืดพี่ยามก็กินรสจืดแต่สีขาวเหมือนกัน
อ๋อ
เพราะว่าพี่ยามเพราะว่าแม่นาอ้อเขาจะให้ลูกฝึกกินนมนี้มั้งไงกดไลค์รัวๆเลยนะคะ
อ๋อกดไลค์ให้ใครล่ะคะ
ให้หนู
ให้หนูโอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมาก